นักธุรกิจใหญ่ๆประเภทผูกขาด สัมปทานทั้งหลาย คุณต้องรู้ว่าลึกๆเนี่ย เขาเองก็กลัวก้าวไกล เพราะนโยบายของก้าวไกลเนี่ย ก็เป็นนโยบาย ที่แข่งกันกับเพื่อไทยและแข่งกันกับพรรคอื่น และเป็นนโยบายที่บอกว่าจะขจัดการผูกขาด คุณก็เห็นชัดเจนว่าเขาหยิบยกแต่ละเรื่องเป็นยังไง ถ้าผมเป็นเจ้าสัว ผมเป็นนักธุรกิจที่ผูกขาด ผมไว้ใจคุณทักษิณมากกว่า เพราะคุณทักษิณเป็นนักธุรกิจสัมปทานผูกขาดเหมือนผมหัวอกเดียวกัน และเมื่อคุณทักษิณแสดงความยิ่งใหญ่ ที่อยากที่จะมีตอนนี้ยังมีอำนาจอยู่ผ่านลูกสาวผ่านพรรคการเมือง ไม่ได้ครอบงำแต่ครอบครอง ถามจริงๆถ้าคุณเป็นนักธุรกิจ คุณยินดีซื้อไหมล้านหนึ่งไปให้เห็นหน้า ที่เห็นนะเฉพาะจำนวนหนึ่งนะมันจะมีเจ้าสัวน้อยกว่านั้นอีก ราคาก็ลดหลั่นกันไปตั้งแต่ล้านหนึ่งไปถึงสองแสน ก็เขาก็ต้องมา